สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หกเจ็ด นะครับ ก็บ่ายๆแก่ๆนะครับเนาะ เย็นๆ วันนี้จะมาแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ที่ทางช่องครับเนาะ ที่ขอมา อยากจะให้ลงเร็วๆหน่อย ไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นนะครับเนาะ บางทีเห็นตอนออกมาแล้วเสียดายครับเนาะ ออกเห็นแล้วตอนเข้าประมาณนี้ ก็วันนี้ลงแนวทางให้นะครับเนาะ ลงแนวทางให้ มีเวลาช่วงเย็นๆนะครับเนาะ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิม แนวทางที่ลงให้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ถ้าชอบก็ขึ้นเวทีนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไป เปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆก็ได้ครับเนาะ อาจารย์ให้แนวทางเยอะๆ เยอะแยะนะครับเนาะ เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเนาะ เทียบดูว่าเหมือนชาวบ้านเขาไหม ใกล้เคียงกันไหม ถ้าเหมือนก็ค่อยไปลงทุนนะครับเนาะ ถ้าเหมือน ถ้าไม่เหมือนก็ดูๆไปก่อน ข้ามไปก่อนนะครับเนาะ ไม่เป็นไร ดูให้มั่นใจนะครับเนาะ ค่อยขึ้นเวทีก็ได้ ไม่มั่นใจก็ข้ามไปก่อนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ ลงให้นะครับเนาะ ขอก็จัดให้ครับ ปกติผมจะลงวันจันทร์นะครับเนาะ จันทร์ลงตรงวันนะ พูดง่ายๆลงตรงวันคือจันทร์พุธศุกร์ เพื่อให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิม แต่วันนี้ เอฟ ซี ขอมาเมื่อมีเวลาครับเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ พอมีเวลาช่วงเย็นๆครับเนาะ สามสี่ห้าโมง จัดไปนะครับเนาะ จัดไป ก็มี เอฟ ซี ทักมาหลายคนนะครับว่าทำไมไม่เห็นเด้งเลย โน่นนี่นั่นนะครับเนาะ บางคนก็ทำให้เป็นครับเนาะ ต้องกดกระดิ่งไว้ครับเนาะ อยากให้มันคลิปเด้งต้องกดกระดิ่งนะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยครับเนาะ ถึงจะเห็นนะครับเนาะ เห็นแล้วชอบค่อยจะได้จัดประมาณนี้ ก็วันนี้บรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่น้องนนท์กับพี่สาวมาเที่ยวที่บางกระเจ้านะครับ น้องนนท์กับพี่สาวเที่ยวบางกระเจ้า ให้อาหารปลานะครับเนาะ ปกติเราออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านนะครับ <coughs> เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรา เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ของสวยงามๆธรรมชาติบ้านเรานะครับ ธรรมชาติบ้านเราสวยๆงามๆ ต้นไม้ใบหญ้ามีน้ำลำธารเหมือนเดิม ปลาก็เยอะมากนะครับเนาะ มีตัวใหญ่ๆ ปลาช่อนนะครับ เราจะเห็นที่เห็นที่ผมถ่ายแผนกล้องไปนะครับเนาะ ตัวใหญ่มากครับเนาะ ผมว่าต้องมีสี่ห้าโลต้องมีโดยประมาณนะครับเนาะ มองในมุมกล้องอาจจะเห็นเป็นตัวเล็กนะครับเนาะจะถ่ายไปแล้วที่จริงแล้วตัวใหญ่ สามสี่ โลต้องมีนะครับเนาะ ตัวใหญ่มาก แต่ดูแล้วเขาไม่กินอาหารตัวนี้นะครับเนาะเขาเป็นปลากินเหยื่อ ขนมกินพวกปลานิลปลาอื่นๆนะครับปลาสวายประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นดูผลของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะผลของลาวพัฒนานะครับ เมื่อวันที่ศุกร์ที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับเนาะแนวทางหกตัว แนวทาง ลาวพัฒนา หกตัวมีเก้า สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับแน่นอนมากเลย เก้าเดือนดีมากนะครับเนาะ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สองตัวล่างนะครับคือเก้า สี่นะครับ สองตัวบนก็เก้า เจ็ด เก้าเดือนดีมากนะครับเนาะ สามตัวบนก็สี่ เก้า เจ็ดนะครับ เก้า สี่ของเราไม่มีครับเนาะเก้า สี่บ่าวสารคามให้ไปเด่นหก รองเจ็ดนะครับเด่นหกรองเจ็ดก็ซื้อให้ติดสองตัวนี้เข้าไว้มีลุ้นแน่นอนครับเนาะที่บ่าวสารคามเคยพูดไว้ ก็แนวทางของเราเข้าเจ็ดเก้านะครับเนาะ เจ็ดเก้าตัวกลับนะครับ เด่นเก้าเด่นเจ็ด บ่าวสารคามจับคู่ให้หลักเจ็ดมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าก็เข้าตัวกลับนะครับเนาะ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นครับเนาะบ่าวสามเน้นหลักหกมากกว่านะครับเนาะ คือหกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้านะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า รัฐบาลไทยเราไอ้รัฐบาลลาวออกเก้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับ ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะจะเป็นตัวกลับใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วยแต่เสียดายนะครับเนาะที่เขาออกสี่เก้าเจ็ด บ่าวสารามให้เป็นเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะหลักร้อยไม่เข้านะครับเนาะ หลักร้อยไม่เข้า บ่าวสารามให้เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ถ้ามีสี่ก็คงจะได้โต๊ดนะครับเนาะก็ได้แค่สองตัวประมาณนี้ <coughs> ก็วันนี้ก็ลงให้นะครับเนาะลงให้ล่วงหน้านะเนาะลงให้ล่วงหน้าเลย เป็นครั้งแรกนะครับเนาะลงให้ล่วงหน้า ก็วันนี้ก็เด่นแปดเด่นเก้านะครับเด่นแปดเด่นเก้าจับคู่นะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหกนะครับ <coughs> เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก ทวนครั้งนะครับ วันนี้เด่นแปดเด่นเก้าจับคู่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกนะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่แปดสอง แปดสาม แล้วก็เก้าสองนะครับ แปดสอง แปดสาม เก้าสอง ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะเน้นในสามคู่ ส่วนใครที่บอกว่าเยอะนะครับเราก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับ ใครจะได้ใครบอกว่าเยอะไป ก็เอาตัวที่ชอบครับเนาะคัดเอานะครับเนาะคัดเอา เราสามารถทำตามสูตรครับเนาะสูตรได้มาเท่านี้ก็คัดมาที่จริงชุดชุดเต็มผมมี สิบแปดตัวครับเนาะเออสิบหกคู่นะครับเนาะ ทั้งฮานอยและลาวบ่าวสามจะทำได้สิบหกคู่ชุดเต็มนะครับ คัดมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มัน คัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็มาเน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ก็ถูกผิดก็เข้ากันไป ถ้าใครบอกว่าเยอะก็เลือกเอานะครับเลือกเอาคู่ไหนชอบคู่ไหนก็เลือกเอาครับเนาะ เลือกเอาเลยแต่ถ้า ให้บ่าวสามเลือกให้ก็ตัวเน้นนะครับจัดไปนะครับเนาะตัวเน้นจะได้ประหยัดงบนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ แปดสอง แปดสาม เก้าสองนะครับ สำหรับคนเห็นมี เอฟ ซี ทักมาคนหนึ่งว่าให้เยอะไปประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมมีศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สามนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่หนึ่งเอ้ยศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สาม แล้วก็หนึ่ง เก้า สองนะครับเน้นให้สามชุดนี้นะครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับชุดเน้นชุดสามตัวกับสองตัวนะครับเนาะดูดีๆนะครับเนาะ แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้านะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับลงก่อนล่วงหน้านะครับเนาะลงก่อนล่วงหน้า พี่ทักมามีเวลาอยากลงให้ก่อนก็วันนี้ว่างพอดีครับเนาะ ว่างพอดีจัดให้นะครับเนาะช่วงเย็นๆบ่ายสามบ่ายสี่นะครับเนาะจัดไป ถ้าใครคลิปไม่เด้งครับเนาะใครสนใจแนวทางที่ว่าคลิปไม่เด้งก็กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งไว้ กดติดตามอย่างเดียวมันไม่มันอาจจะไม่เด้งนะครับเนาะ เลื่อนเจอค่อยเจอนะครับ แต่ถ้ากดกระดิ่งมันจะเด้งปึ้งขึ้นทันทีนะครับเนาะสำหรับคนสนใจนะครับเนาะ คนไม่สนใจก็ข้ามไปไม่เป็นไรครับเนาะไม่ว่ากัน แนะนำสำหรับคนที่สนใจนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเนาะอย่างที่บอกนะครับตัวเน้นนะครับใครงบน้อยนะครับเนาะใครว่ามันเยอะกว่าตัวเน้นไปสามคู่นะครับ วันฟุกเข้านะครับเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ